วันนี้เรามาอยู่ใน Tesla Model Y Long Range จาก feeling นะฮะในการขับวันนี้ก็ กับ แตกต่างแน่นอน สวัสดีครับ วันนี้นะครับมีโปรเจกต์ใหญ่นะครับ อีกหนึ่งโปรเจกต์สำหรับลูกค้าคันนี้นะฮะที่ได้มาทำการนัดหมายติดตั้งระบบช่วงล่าง full set เดี๋ยวเรามาดูนะฮะรายละเอียดที่จะทำมีอะไรกันบ้าง แต่ว่าตอนเนี้ยปัญหาตอนนี้ก็คือ เปิดประตูไม่เป็น <laughs> ทำไงวะ เปิดประตูไม่ออก นะครับ สำหรับใครที่ใช้ Tesla Model Y หรือ Tesla นะครับปกติรถทั่วไปแม่งเปิดอย่างนี้ใช่ป่ะแล้วมันก็จะออกใช่ป่ะไอหานี่แม่งเปิดไม่ได้ว่ะแล้วมันก็จะมีรถแม่งฉลาดนี่ครับเพื่อนๆมาดูนี่ มันจะมีสัญญาณบอกนะครับถ้าเกิดสมมุติเราเปิดปุ๊บ มีภาพบอกว่าเอ้ยมึงต้องไป เอากุญแจมึงไป แตะตรงนี้นะเราตากล้องเรามาดูนะฮะนี่มันจะมีสัญญาณบอกในตัวหน้าจอด้านในเพื่อเป็นความรู้นะครับเผื่อญาติพี่น้องใครมีหรือว่าใครกำลังซื้อนะฮะกดปั๊บนะฮะเนี่ยสัญญาณออกเลยที่ปลดกุญแจแม่งอยู่ตรงนี้เว้ยเดี๋ยวเรามาดูตอนติดตั้งเสร็จเรียบร้อยว่าจะเป็นยังไงแล้วก็เดี๋ยวก่อนที่จะติดตั้งเนี่ยเดี๋ยวผมก็อาจจะต้องไป test รถก่อนว่า feel เดิมเป็นแบบไหนอาการเดิมเป็นยังไงเดี๋ยวเจอกันนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายนะก่อนที่จะส่งมอบรถลูกค้าก็คือ test drive ทางร้านเราเนี่ยเน้นทุกขั้นตอนโดยเฉพาะการ test drive ทุกคันนะฮะส่วนใหญ่แล้ว 80% ถึง 90% ผมจะเข้ามา ตรวจสอบ test drive เองทุกคันนะครับวันนี้เรามาอยู่ใน Tesla Model Y Long Range นะครับคันนี้ครั้งที่แล้วตอนแรกเลยที่เข้ามาก็คือลูกค้ามาจะปรึกษาเรื่องโช้คนะฮะเพราะว่าเป็นลูกค้าแฟนเพจจากเพจ Facebook ของเราอยู่แล้วว่าต้องการให้รถมัน firm ขึ้นเราก็เลยแนะนำเลยฮะชุดนี้เลยชุดสุดคุ้มนะฮะ PROFENDER เป็นตัว FreeZ นะฮะตัวนี้บอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคาลูกสูบ 46 มิลเป็น monotube 2.0 สามารถ โหลดได้ถึง 45 มิลนะครับหรือ 2 นิ้วนะครับตัวเนี้ยสามารถใช้กับ Tesla Model Y และนะครับตัว Performance ได้ด้วยนะครับในโช้ครุ่นเดียวกัน แต่ถ้าเกิดเราใส่เป็นตัว Performance เนี่ยรถจะค่อนข้างที่จะเตี้ยลงจากเดิมประมาณ 1 นิ้วนะฮะหรือ 25 มิลจาก feeling นะฮะในการขับวันนี้ก็แตกต่างแน่นอนจากครั้งที่แล้วที่เป็นโช้คเดิมมีความกระชับขึ้นแล้วก็นุ่มนวลขึ้นนะครับก็เตรียมส่งงานนะฮะก็ตั้งศูนย์เรียบร้อยใช้ความเร็วสูงแล้วก็ใช้ความเร็วปกติเนี่ยค่อนข้างกระชับเดี๋ยวเรามาดูนะฮะ fitment ของตัวรถว่ามีความลงตัวแค่ไหนนะครับแต่ถ้าเกิดอยากโหลดบอกเดี๋ยวจัดให้โหลดได้ตั้งแต่ครึ่งนิ้ว1นิ้ว 1 นิ้วครึ่งและ 2 นิ้วนะครับโอเคยังไงเดี๋ยวไปดูภาพ insert สวยๆเป็นแนวทางในการแต่งนะครับขอบคุณครับ